คุณผู้ชมคะเหลือเวลาเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้นนะคะจะครบวาระการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลในหลายที่แล้วค่ะโดยกกตนั้นให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วันและกำหนดวันเลือกตั้งแล้วนะคะหนึ่งในพื้นที่สำคัญที่ถูกจับตาก็คือพื้นที่หาดใหญ่ค่ะคุณพูนวัฒน์นาคทองไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ประเมินผลงานในอดีตที่ผ่านมาและความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่งนิพัฒน์อุทิศสองและนิพัฒน์อุทิศสามย่านใจกลางเมืองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นโครงการล่าสุดที่เทศบาลนครหาดใหญ่ใช้งบประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาทเข้าปรับปรุงผิวจราจรบนถนนทั้งสามสายจนถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นโครงการเร่งรีบใช้งบประมาณก่อนนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลจะครบวาระการดำรงตำแหน่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าโครงการที่ถูกตั้งข้อสังเกตเป็นโครงการที่เทศบาลนครหาดใหญ่ได้ประกวดราคาจ้างก่อสร้างเมื่อปีที่ผ่านมาและผู้ชนะการประกวดราคาเพิ่งเข้ามาดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายนและโครงการจะแล้วเสร็จประมาณช่วงเดือนมีนาคมนี้จึงไม่ได้เป็นโครงการเร่งรีบอย่างที่คนบางกลุ่มนำไปเป็นประเด็นเพื่อหวังผลทางการเมือง นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ย้ำว่าตลอด สี่ ปีที่เข้ามาบริหารเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้พัฒนาเมืองและจัดทำโครงการต่างๆให้กับประชาชนกว่า ห้าสิบ โครงการเพียงแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบเท่านั้น
ใช่ครับผมว่าจริงๆนี่ประมาณสองปี ไอปีแรกเนี่ยเข้ามาช่วงโควิด ประกอบกับเราทำตามนโยบายของรัฐบาลเก่าที่เขาเสนองบประมาณหรือโครงการเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ครับเรามาเริ่มตั้งงบประมาณตั้งโครงการในปีที่สองมาทำปีที่สามตั้งโครงการมาทำปีที่สี่ ระบบมันเป็นอย่างนี้ระบบงบประมาณและโครงการต้องผ่านสภา
แม้เทศบาลนครหาดใหญ่จะมีงบประมาณมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อปีแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการพัฒนาพื้นที่อำเภอใหญ่หลังงบประมาณส่วนหนึ่งหมดไปกับรายจ่ายของบุคลากรปีละกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทและส่วนหนึ่งหมดไปกับค่าใช้จ่ายงานบริหารงานทั่วไป ทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่เหลืองบประมาณที่นำมาพัฒนาจริงๆไม่ถึง สองร้อย ล้านบาทต่อปี
งบประมาณเนี่ยที่พัฒนาจริงงบลงทุนไม่เกินสองร้อยล้าน นะครับไม่เกินสองร้อยล้านเนื่องจากว่ามันของข้าราชการประจำเทศบาลนครหาดใหญ่มีข้าราชการอยู่เกือบ สามพัน คน เกือบ สามพัน สามพัน เนี่ยเป็นค่าตอบแทนค่าเงินเดือนค่าตัวอะไรทุกอย่างรวมทั้ง ค่าเช่าบ้านค่าอะไรทุกอย่างรวมแล้วประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านบาท ในเจ็ดร้อยกว่าล้านบาทนั้นนอกจากนั้น ส่วนที่เหลือก็มีงบค่าใช้สอยงบค่าโน่นค่านี้ค่าไฟค่าโน่นค่านี้เยอะแยะรวมทั้งผ่อนเงินกู้ที่รัฐบาลเก่าๆได้ ผู้บริหารชุดก่อน ได้ได้กู้มานะครับเหลือจริง งบพัฒนาประมาณ ไม่เกินสองร้อยล้านบาท
ชาวอำเภอหาดใหญ่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอยากให้ผู้ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้บริหารเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาพัฒนาและส่งเสริมด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นรวมทั้งเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวและอยากให้มีการสานต่อโครงการดีๆเกิดขึ้นในพื้นที่
ผลงานที่เห็นกันเนี่ยถนนที่ใหม่ๆปรับปรุงมาก เมื่อก่อนเป็นหลุมเป็นบ่อยังก็ <laughs> ยังก็ขี่ไออยู่บนดวงจันทร์ <laughs> นั่นแหละต้องคอยหลบหลุมหลบอะไรเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นนะเพราะว่านะ
ถ้าน้ำท่วมแกก็ทำให้ไม่ได้ท่วม ผลงานชั้นหนึ่งเลยชั้นยอดเลยเนี่ย ใช่ไหมแต่ถ้าท่วมปั๊บก็เสร็จเลย ไปเสียหายมหาศาลเลยใช่ไหม ก็เห็นผลงานที่ชัดๆก็ ไม่ให้น้ำท่วม เข้าในตัวเมือง มันกั้นได้ไงถ้ากั้นไม่ได้ก็พังหมดแล้วโอ้โหน่ากลัว
เทศบาลนครหาดใหญ่จะครบวาระการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้และกกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วันและกำหนดวันเลือกตั้งวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอหาดใหญ่มีผู้เปิดตัวลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่แล้วจำนวน สาม คน ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน